สวัสดีครับ หลายท่านคงมีโอกาสที่จะไปแถบตะวันออกกลาง และนั่งอูฐเพื่อเดินทางในระยะสั้นๆ ในฐานะที่เป็นนักท่องเที่ยวเพื่อชิมลิ้มรสว่าการนั่งอูฐนั้นเป็นอย่างไร แต่เชื่อว่าคนส่วนใหญ่พวกเราๆคงไม่มีโอกาสที่จะเดินทางไกลท่ามกลางทะเลทรายที่ยาวหลายกิโลเมตรนะครับ จากที่หนึ่งไปถึงอีกที่หนึ่งท่ามกลางความหฤโหดของธรรมชาติรอบตัวแต่วันนี้จะขอนำท่านผู้ชมนะครับไปพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจของอูฐที่นำพาผู้คนจากฟากหนึ่งไปอีกฟากหนึ่งได้อย่างน่าอัศจรรย์แม้ว่าภูมิประเทศนั้นจะเต็มไปด้วยความยากลำบากและก็เต็มไปด้วยความร้อนก็ตาม วันนี้ไปชมเรื่องราวที่น่าสนใจกันครับ เรื่องของอูฐและพระคัมภีร์มีประวัติอันยาวนานและน่าสนใจ อูฐนั้นใช้สำหรับการเดินทางที่ค่อนข้างแพร่หลายเป็นอย่างมากในยุคก่อน โดยเฉพาะเรื่องของอูฐนั้นได้กล่าวถึงในพันธสัญญาเดิมอยู่หลายครั้งด้วยกัน แล้วก็เป็นรูปแบบของการขนส่งที่มีความสำคัญในภูมิภาคที่เต็มไปด้วยทะเลทราย และพระเจ้าก็ได้ให้สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราสามารถเรียนรู้ได้ ข้อดีของอูฐในการเดินทางในทะเลทรายนั้นก็คือประการแรกเป็นความอดทน เพราะอูฐเหล่านี้เดินทางระยะไกลโดยไม่มีน้ำเนื่องจากการจัดเก็บน้ำที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็ความสามารถในการทนต่ออุณหภูมิที่ร้อนจัด อีกประการหนึ่งคือความแข็งแกร่ง มันสามารถที่จะรับการบรรทุกของหนักๆได้ค่อนข้างดีสำหรับการขนส่งสินค้าแล้วก็ขนส่งผู้คน อีกประการหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าการนำทางประสาทสัมผัสอันเฉียบแหลมของอูฐเหล่านี้ทำให้ผู้เดินทางนั้นสามารถที่จะพบหาแหล่งน้ำที่หายากทำให้มันพบได้ง่ายมากยิ่งขึ้นส่วนสายพันธุ์ของอูฐนั้นก็มีอยู่หลากหลายพอสมควร แต่สองสายพันธุ์ใหญ่ๆที่น่าสนใจนั่นก็คืออันที่หนึ่ง Dromedary หรืออูฐหนอกเดียว ซึ่งสามารถพบได้แถบออสเตรเลียและตะวันออกกลาง โดยเฉลี่ยแล้วมันสามารถที่จะรับการบรรทุกได้ประมาณ หนึ่งร้อย กิโลกรัม และเดินทางได้สูงสุด หกสิบ กิโลเมตรต่อวันเลยทีเดียว อูฐอีกประเภทหนึ่งเรียกว่า Bactrian หรือว่าอูฐสองหนอกสร้างขึ้นสำหรับการรับน้ำหนักที่มากถึง สองร้อย กิโลกรัม แต่ว่าระยะทางในการเดินทางนั้นจะสั้นกว่าอูฐประเภทแรก คือมันสามารถเดินทางได้ประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อวัน อูฐนั้นสามารถอยู่ได้โดยไม่ต้องกินอาหารหรือว่าน้ำเลย สอง สัปดาห์ เพราะมันมีไขมันสะสมไว้ที่หนอกของมัน และร่างกายก็สามารถกักเก็บน้ำได้เป็นอย่างดี หนอกของมันนั้นเป็นที่เก็บของไขมัน ซึ่งจะดึงออกมาใช้เมื่อไม่มีอาหารกินและความร้อนที่สะสมในตัวอูฐก็จะลอดออกมาทางหนอกนี้นั่นเอง ส่วนของท้อง ส่วนท้องของอูฐเป็นที่กักเก็บน้ำชั้นดี มันจะปล่อยออกมาในระบบย่อยอาหารทีละน้อยทีละน้อย ทำให้ย่อยอาหาร แม้กระทั่งหญ้าที่แห้งๆได้อย่างไม่ยากเย็น นอกเหนือจากนั้น อูฐยังมีจมูกที่สามารถปิดได้ตามที่ต้องการ เพื่อทำให้พายุทะเลทรายไม่สามารถกวนใจมันได้ มีขนตาที่ยาวมากเพื่อไม่ให้เม็ดทรายเข้าไปในดวงตาของมัน มีเท้าที่กว้างกว่าสัตว์อื่นๆ เพื่อไม่ให้จมลงไปในทะเลทรายที่อ่อนนุ่ม นมของอูฐเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญสำหรับนักเดินทางไกลในทะเลทราย และขนของมันสามารถทำเสื้อผ้าได้เป็นอย่างดี และสามารถทอเป็นพรมได้ด้วย มูลของอูฐสามารถทำเป็นเชื้อเพลิงจุดไฟได้ในค่ำคืนที่หนาวจัดในทะเลทราย และที่น่าสนใจก็คืออูฐสามารถที่จะขยับขาด้านเดียวไปพร้อมๆกัน กล่าวคือมันจะขยับขาคู่หน้าและคู่หลังไปพร้อมๆกัน เช่น ขาหน้าซ้าย ขาหลังซ้ายจะเดินตามๆกันไปพร้อมๆกัน และข้างขวาก็เฉกเช่นเดียวกัน เมื่อขาหน้านำขาหลังก็ตามไปด้วย สาเหตุเพราะอันที่หนึ่งเพิ่มการทรงตัวเพื่อรักษาสมดุลบนพื้นผิวที่ไม่เสถียรของทะเลทราย เป็นการประหยัดพลังงาน การขยับขาแบบนี้ช่วยประหยัดพลังงานได้อย่างมาก มันไม่ยกขาขึ้นทีละข้าง ซึ่งช่วยในการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ รวมทั้งความรวดเร็วในการขยับขาแบบนี้ทำให้อูฐเดินทางไวขึ้น รวมทั้งการปรับตัวต่อสภาพอากาศ การขยับขาแบบนี้ช่วยลดพื้นที่สัมผัสผิวระหว่างอูฐกับพื้นทะเลทรายที่ร้อนรุ่ได้เป็นอย่างดี เมื่อเราเห็นความจริงเกี่ยวกับอูฐในการเดินทางระยะไกล ในพระวจนะของพระเจ้าก็ได้พูดถึงเรื่องอูฐที่เกี่ยวข้องกับบุคคลต่างๆไว้หลายคนทีเดียวยกตัวอย่างเช่น อับราฮัมเองก็เช่นเดียวกัน จากข้อมูลเราเชื่อว่าอับราฮัมที่ถูกเรียกออกจากเมืองฮารานบ้านเกิดของเขาในตอนอายุ เจ็ดสิบห้า ปี เขามีฝูงสัตว์หลายอย่างนะครับ เช่นแกะ ลา โค และอูฐ เชื่อว่าเขาเดินทางด้วยอูฐ ชีวิตของโยเซฟก็เช่นเดียวกันถูกขายไปเป็นทาสแทบจะต้องเสียชีวิต แต่บังเอิญได้พบกับกองคาราวานอูฐของอิชมาเอล ซึ่งคาราวานอูฐในสมัยนั้นก็ใช้บรรทุกเครื่องเทศ พิมเสน เปลือกไม้ และชะมด และจากคาราวานอูฐนี้เองโยเซฟก็อยู่รอดปลอดภัย ถ้ากลับมาในพระคัมภีร์ใหม่ สิ่งที่เราเรียกว่า The Magi หรือนักปราชญ์ หรืออีกคำหนึ่งก็คือว่าโหราจารย์ คือความหมายเดียวกันนะครับ จากเรื่องราวก็สันนิษฐานและตีความหมายว่า The Magi หรือนักปราชญ์นี้ก็น่าจะเดินทางด้วยอูฐเช่นเดียวกันเมื่อตอนไปเข้าเฝ้าองค์พระเยซูคริสต์ บทเรียนที่เราได้จากอูฐก็ถือว่ามีคุณค่าไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ เช่นการปรับตัวและการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดให้มีประโยชน์สูงสุด ทั้งไขมันน้ำที่มันสะสมในตอนแรก และการปรับตัวนี้เพื่อความอยู่รอดในสภาพการที่รุนแรง และอูฐยังเป็นสัญลักษณ์ของความภาคเพียรพยายาม และความสามารถในการชนะสิ่งท้าทายต่างๆในชีวิต และคุณสมบัติเหล่านี้เราก็สามารถมาปรับใช้ ในด้านจิตวิญญาณของเราได้เช่นเดียวกัน เปรียบเทียบแล้วการเดินทางในชีวิตของเราก็ดูเหมือนกับเราต้องเดินผ่านทะเลทราย ซึ่งร้อนระอุด้วยธรรมชาติสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนไปก็ถือว่าร้อนตรงกันเลยทีเดียว ไม่เพียงเท่านั้นอุปสรรคและปัญหาในชีวิตภาระที่แบกรับอยู่ หรือว่าแรงกดดันที่สูงนั้นก็เหมือนกับเราหลายๆคนที่ต้องเดินทางผ่านทะเลทราย พระเจ้าพูดไว้อย่างนี้นะครับว่าฤทธิเดชของพระเจ้าได้ให้ทุกสิ่งแก่เรา ที่จำเป็นต่อชีวิตและต่อการดำเนินตามทางพระเจ้าด้วยการรู้จักพระองค์ผู้ได้ทรงเรียกเราด้วยพระสิริและคุณธรรมของพระองค์เอง สองเปโตรบทที่หนึ่งข้อที่สาม His divine power has given us everything we need for the godly life through our knowledge of Him who called us by His own glory and goodness. ในที่นี้พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะประทานสิ่งที่จำเป็นสำหรับชีวิตของใครสักคนหนึ่งที่ต้องการดำเนินตามทางของพระเจ้า การดำเนินตามทางของพระเจ้าไม่ใช่เป็นสิ่งที่ง่ายเสมอไป มันจะมีช่วงเวลาที่ยากลำบาก เป็นเวลาที่อาจจะคิดไม่ถึง เป็นเวลาที่ค่อนข้างจะต้องใช้ความอดทนสูง แต่พระองค์ทรงบอกว่าพระองค์จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่จำเป็นในเส้นทางที่เราเลือก และทุกสิ่งทุกอย่างที่จำเป็นนั้นก็คือฤทธิเดชของพระเจ้า มนุษย์มีความเก่งมีความสามารถค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ แต่ถึงกระนั้นก็มีข้อจำกัดอยู่อีกมากมายเช่นเดียวกัน ดังนั้นสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะกระทำได้ ฤทธิเดชของพระเจ้า อำนาจของพระเจ้า จึงเป็นสิ่งที่อำนวยสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะทำได้นั้น สามารถที่จะข้ามผ่านได้ ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงบอกว่าพระองค์ทรงให้ทุกสิ่งที่จำเป็นต่อการดำเนินในเส้นทางของพระเจ้า เพียงแต่ว่าวันนี้เราได้รู้จักพระองค์หรือไม่ พระองค์ที่ทรงเรียกเราด้วยพระสิริความสง่างาม ความรักของพระองค์ และด้วยคุณธรรมของพระเจ้าที่ทรงเรียกเรา นั้นพระองค์ปรารถนาที่จะให้เราทุกคนได้รู้จักพระองค์ และการรู้จักพระองค์นั้นก็เหมือนกับคนที่เป็นเจ้าของอูฐรู้จักธรรมชาติของอูฐ รู้จักการที่จะใช้ทรัพยากรต่างๆ และความสามารถของอูฐนั้นได้อย่างเหมาะสมในเส้นทางที่พวกเขาต้องเดินไป วันนี้ขอการรู้จักพระเจ้านั้นเกิดขึ้นแก่ทุกท่านนะครับ ที่มีใจอยากจะรู้จักกับพระองค์ พระองค์จะสำแดงพระองค์เองให้กับทุกๆท่านที่กำลังรอคอยอยู่ ท่านสามารถที่จะอ่านถ้อยคำของพระองค์หรือไปคริสตจักรที่ใกล้ๆบ้านท่านก็ได้นะครับ วันนี้ขอฤทธิเดชของพระเจ้าที่ประทานสิ่งจำเป็นและสำคัญให้กับชีวิตของเราในเส้นทางนี้ เพื่อว่าเราทั้งหลายที่รู้จักกับพระองค์จะพบกับสันติสุข แล้วก็พบกับความชื่นชมยินดี ขอพระเจ้าอวยพระพรทั้งร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณที่แข็งแรงและแข็งแกร่งแก่ทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ